อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย ขอโทษนะ เสียงในหัวมันมา ก็เมื่อไปไปโอดิโอเล่นคอนเสิร์ตอยู่บนเวที ธนดลก็อุ้มน้องตินมาสิจ้า เสียงในหัวมันก็มาสิ น้องตินทุกคน น้องปายอุ้มไม่ได้ค่ะ ร้อง ดูธนดลอุ้ม นุกไม่เคยอุ้มน้องเลย ครั้งแรกนะทุกคน น่าจะเจอน้องหลายครั้งอยู่ไหมตั้งแต่เล็กๆแหละ แล้วได้มาอุ้มน้องครั้งแรก อุ้มกันไปเฉยจ้า พอไปไปโอดิโออุ้มนะ ปายยังงงอ่ะ เออปายอุ้มร้องค่ะ เสียงในหัวมันมาทุกคนขอโทษด้วยนะปายนุก เสียงในหัวแม่เฉยๆเอ็นดูอ่ะ แล้วใดๆคือตอนนุก จะพูดอะ <laughs> ฮึบไว้บุ๋มฮึบฮึบฮึบตอนธนดลจะพูดอ่ะ น้องตินจะลองเนาะจะหยิบไม้พูดอ่ะ กลัวมากเลย ว่านางจะบอกว่าลูกมันติดพ่อครับ อะไรอย่างเงี้ย เออ ถือว่าสติดี หมายถึงคนโก้เด้อ คนโก้บอกว่า เด็กรักผมอะครับ เด็กติดนะครับ เออ เอ็นดูมาก ขอโทษนะเสียงในหัวมันดังนิดนึง
อย่างนี้
เมื่อมีเท่าที่มีก็ทำมันให้ดีเท่าที่หนทางยังมีอยู่สู้เพื่อคนที่รักพิสูจน์ให้ได้ดูฉันหนักหนาเท่าไรยังไงหัวใจยังมีแรง
เกิดมาเท่านี้
เพื่อมีเท่าที่มีก็ทำมันให้ดีเท่าที่หนทางยังมีอยู่สู้เพื่อคนที่รักพิสูจน์ให้ได้ดูโอ๊ย
ฉันหนักหนา
เท่าไรยังไงหัวใจยังมีแรง ไม่ แล้วน้องตีนไม่ให้ผมอุ้มเลยนะครับ
ใช่ไหม
ใช่
ทำไมเขาให้นุกธนดลอุ้มเหรอ
งงมาก พระเจ้า น้องตีน ฮัลโหล ไฟมันส่องใต้หรือเปล่านี่อะไร มานี่มา มานี่มา
โอ้ย ไห้ซะแล้ว
โอ้ย
ไม่ยังล่ะ
อ่ะ
เด็กน้อยฮักอะครับ
เอา มาซ้ำนี่บ่
พระเจ้า พระเจ้า สวัสดีครับ ผมปายปายโอริโอครับ ขอ โอ๊ย โอเค ไม่เป็นไรครับ ขออนุญาตส่งต่อผลงานเพลงช้าๆ ร้องได้ร้องช่วยกัน ร้องไม่ได้ก็นั่งก่อนก็ได้ครับ จากวันนี้ เธอจะไม่เห็นหน้าคนอย่างฉันอีก โปรดจำเอาไว้ และวันนี้ จะไม่มีคนที่ยอมให้เธอบ่นทำร้ายหัวใจกัน บอกเธอเกือบจะพันครั้ง แต่มันก็ทำไม่ได้ ไม่ตัดใจฉันเท่าไรไม่ได้สักที ไม่รู้ทำไมเวลาจะไปร่างกายไม่มีเรี่ยวแรง บอกเลิกทีไรสุดท้ายก็เป็นฉันเองที่เสียใจ ปากดีเหลือเกินนะเรา แค่ทิ้งคนที่ทำร้าย ตั้งใจทิ้งเธอไม่ลงสักที ไม่ใช่